สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะมา แนะนำวิธีการทำม้านั่งถุงพลาสติกนะครับนี่นะครับเป็นแบบที่เราใช้นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเอาพลาสติกใส่ในแบบเราจะต้องใช้น้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับหรือน้ำพืชทาแบบ ให้ทั่วอย่างนี้ครับเพื่อป้องกันการติดของพลาสติกเวลาเราแกะออก นี่นะครับเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับทาในแบบแล้วก็เอาพลาสติกมาใส่อันนี้เป็นขนาด สามสิบคูณสามสิบ นะครับ ก็สีสามารถเลือกได้ครับสีของฝาขวดหลังจากเราใส่ในแบบเรียบร้อยนะครับก็นำเข้าตู้อบพลาสติก อันนี้เป็นตู้อบที่เราทำขึ้นมานะครับเพื่อให้อบได้ขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่นะครับใหญ่สุดก็หกสิบคูณเก้าสิบ นี่นะครับทั้งแบบโต๊ะแล้วก็แบบเก้าอี้ใส่เข้าไปในตู้อบ เราใช้แก๊สนะครับหลังจากนั้นเราก็จุดแก๊ส อบพลาสติก ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับข้างบนก็จะมีฮูด นะครับดูดควันออกไป ในระหว่างการอบนะครับเราจะต้องควบคุมอุณหภูมิโดยการวัดอุณหภูมินะครับไม่ให้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับนี่เราวัดได้หนึ่งร้อยสี่สิบสามองศาเซลเซียสนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะว่าถ้าเกิดเกินเนี่ยจะเกิดการมีกลิ่นแล้วก็มีควัน อันนี้เป็นเครื่องอัดนะครับอาจจะอัดโดยแม่แรงหรือใช้วิธีการ ใช้เหล็กหนักทุบ อย่างนี้นะครับทุบอัดเข้าไปนะครับ ให้แน่นหลังจากที่เราออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็หาอะไรหนักกดทับไว้นะครับปล่อยทิ้งไว้ให้เย็น แล้วค่อยแกะออกมาแบบนี้นะครับแกะออกมาจากบล็อก เราพอแกะออกมาเสร็จเราก็นำมาโดยใช้เราเตอร์นะครับ ให้ได้ความหนาตามที่ต้องการ นะครับนี่ใช้เราเตอร์ขัด นะครับพอได้ความหนาประมาณเซนครึ่ง ก็ใช้หินเจียหรือลูกหมูนะครับขัดให้เรียบไล่เบอร์จากสี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หลังจากนั้นก็นำไปเคลือบด้วยยูนิเทนหรือเรซินเพื่อนำไปประกอบ ใส่กับขาตามที่เราต้องการต่อไปนะครับ